รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
รายการคู่ซ่าปลาไพมีช่องทางการติดต่อระหว่างทีมงานกับผู้เดือดร้อนหรือผู้แจ้งเรื่องทางเพจ เฟซบุ๊ก คู่ซ่าปลาไพช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีการติดต่อจากช่องทางอื่นโดยเด็ดขาดและการลงพื้นที่ช่วยเหลือของหมอปลาและทนายไพศาลทุกภารกิจไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ครั้งแรกของคู่ซ่าปลาไพที่องค์ลงกลางรายการ
แกน่ะเป็นร่างทรงล้มป่วยติดเตียงประมาณจะสองปีมั้ง
อุ้ยตายห่าผอมเหมือนรังหุ้มกระดูก
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหมอปลาต้องต่อกรกับเซียนร่างทรงอายุ แปดสิบ ปี
อีหาเยอะไปเลย
เอ้าแล้วขาไม่มีแรงจะเดินแล้วจะเตะผมได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยเลยของจริงอ่ะ
และเตรียมตัวขนหัวลุกไปกับกุมารทองอาละวาดในร่างลูกชาย
วัน
สัมผัสว่ากลิ่นแรง
จะเป็นยังไงเมื่อเพชรต้องตัดเพชรติดตามได้ในคู่ซ่าปลาไพ
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่าปลาไพ ไล่เก็บพวกพวกมหันตภัยคู่ซ่า ปลาไพ
คุณผู้ชมเชื่อเรื่องการส่งเจ้าเข้าผีหรือเปล่าครับ ว่านั่นคือเรื่องจริงหรือการแสดง การส่งเจ้าเข้าผีได้อย่างลึกลงในพื้นฐานประเพณีความเชื่อและศาสนาของคนไทยมาตั้งแต่โบราณซึ่งในสังคมไทยโบราณนั้นมีการนับถือผีมาก่อนไม่ว่าจะเป็นพลังงานเหนือธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเมื่อคนเรามีปัญหาที่ไม่สามารถหาทางออกได้แน่นอนว่าหลายคนส่วนใหญ่เลือกไปพึ่งพาขอความช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นอันดับแรกและหนึ่งในทางเลือกนั้นคือร่างทรง ภารกิจคู่ซ่าปลาไพหมายเลข ห้าสิบเอ็ด เราได้มุ่งลงใต้ระยะทางกว่า ห้าร้อย โลจากการร้องขอเข้ามาของครอบครัวหนึ่งที่ต้องการให้ทีมงานคู่ซ่าลงพื้นที่เพื่อบุกพิสูจน์ยายอดีตร่างทรงวัย แปดสิบ ปีหลังอาถรรพ์ย้อนเข้าตัว
แกล้มป่วยมาติดเตียงประมาณจะได้สองปีวันที่ยี่สิบสามกุมภาเนี้ย ถึงนี้เสร็จอะแกน่ะเป็นร่างทรง ก่อนที่จะส่งเรื่องไปจะได้ยินเสียงไม้เท้าเดินในบ้านเสียงเปิดโอ่งน้ำเสียงเคาะห้องได้ยินอยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วหลังก็มันชักทนไม่ไหวก็ถามแกว่าน้าน้าได้ยินเสียงอะไรไหมใครมันเดินหนักหนาในบ้านกลางคืนน่ะแกว่าจะมีอะไรไม่มีอะไรเราหูฟาดพอหลังจากที่ว่าบอกกับแกแล้วก็คือเงียบหายไปสักอาทิตย์หนึ่ง ก็เริ่มจะกลับมาเหมือนเดิม ใกล้วันพระแกก็จะเป็นบางทีก็เหมือนว่ามีคนมานั่งคุยกับแกแกจะคุยด้วย พอเมื่อวันพระที่ผ่านมาแกพูดจีนพออยู่มามาแกก็มาพูดใต้ทั้งทั้งแกพูดไม่เป็นแล้วพอวันดีคืนดีก็พูดคนเดียวเสียงลั่นแล้วเวลาแกสวดแกไม่ได้สวดแบบบ้านเรานะไม่รู้แกสวดอะไรแก สมมุติว่า เราไปงานเนี้ยเขาจะต้องพรมน้ำมนต์ใช่ไหมงานขึ้นบ้านใหม่แล้ววันนี้เขาจะต้องเพราะว่าเขาพอพระมาพรมน้ำมนต์แกจะวิ่งหนีเลยนะแกจะไม่ให้น้ำมนต์ถูกหัวแก อย่างนี้เสร็จก็ถามว่าทำไมเป็นเพราะอะไร กูมีของ ถามของสิ่งนั้นคืออะไรหลวงพ่อเด่นไง พอหลังแกก็เรียกนี่ไปคุยว่าแตนเอ็งรู้ไหม ข้ามีของข้าของข้านะใหญ่นะใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วแกก็บอกว่าของสิ่งนี้นะแรง ถ้าว่าไม่ไม่นั่นจริงคือเอาเขาไม่ลงน้าไม่ให้ใครนะน้าให้ตายไปกับน้ามันทรมาน บางทีแกนอนเหมือนเคยไม่ได้หายใจบางครั้งอ่ะแล้วเมื่อวันซืนเนี่ยหลานก็เห็น ก็บอกเห็นเหมือนยายนั่งอยู่อ่ะยายมานั่งที่เก้าอี้แล้วเห็นเหมือนกันอ่ะทั้งที่ตัวอยู่บนเตียง แต่วันนั้นที่แกเป็นแกขออยู่สองอย่างแกขอละนาดแกลำวง
ไม่ไปไม่ไป
เขาขอ เปิดลำวงให้หน่อยสิอยากเต้นแต่ก็นอนลำอยู่กันนั้นทั้งทั้งข้างขวายกไม่ได้ แล้วอยู่ๆก็ลุกขึ้นมานั่งได้ อะไรกันแน่ที่อยู่กับแกคืออยากจะรู้ตรงนั้น น้องๆพี่ๆที่มาอยู่เพื่อนนี่แหละ บางครั้งกับตาแกจะเปลี่ยนไปบางครั้งเหมือนคำพูดของแกก็ไม่ใช่บางทีกระด้างออกไปเลย เหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวแกอ่ะ
วันนี้อยากให้หมอปลาช่วยอะไรคะพี่
ก็ ถ้าแกทำได้ก็อยากจะให้ช่วยทุกทุกอย่างที่ว่าที่แกแก้ไขให้ได้ คือเราต้องการรู้ว่าแกมีอะไรไหม แล้วกินก็แห้งลงแห้งลงเนี้ย ไม่รู้ไปแกกินไปไว้ไหนหรือใครช่วยแกกินก็ไม่ ไม่สามารถจะรู้ได้แล้วสิ่งที่อยู่ที่แกจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ เหมือนว่าถ้าปลดปล่อยก็ได้ก็อยากให้ปลดปล่อยแก เพราะทรมานเหลือเกินจะสองปีนะ
ตอนนี้ผมกับป้ารัตนาและภรรยาเรามาอยู่กันที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร คือเคสเนี้ยเขาบอกว่า มีป้าคนหนึ่งอ่ะอดีตอ่ะแกเคยเป็นร่างทรงมาก่อน แต่วันนี้แกนอนติดเตียง แขนขายกไม่ได้ ตามที่เขาร้องเรียนว่า ตอนนี้มันไม่น่าจะใช่ ตัวของป้าอันนี้เรามาพิสูจน์นะฮะแต่ผมบอกก่อนนะ ผมเป็นคนไม่เชื่อร่างทรงนะ แต่ วันนี้ผมจะมาถามแทนคนดูเพราะปกติเราไปช่วยคนติดเตียงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาคุยกับเราไม่ได้ แต่เคสเนี้ยทีมงานบอกว่าเขาคุยกับเราได้
เห็นเขาว่าคุณยายเคยทำพิธีเป็นร่างทรงหรือเปล่าฮะ เป็นร่างทรงของอะไรครับคุณยาย
พอจริงจ้ะ
พ่อเด่น เขาเคยมาให้เราเห็นไหม
ก็มีร่างเงาเงาเขาอะเขามามั่งไม่มามั่งก็อยู่ที่เงาอะ
เทปนี้ก็ไม่มีทนายไพศาลนะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าถ้าไม่มีถ้ามีกล้องแค่ช่องเราอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ค่อยมาหรอก
สวัสดีค่ะ
เขาจะมาออกสื่อแล้วเขาก็เขากลับ
สวัสดีค่ะ
ไหนเจ้าของบ้าน
นี่ค่ะ
พี่เป็นอะไรกับคนป่วย
เป็นหลานสาวค่ะ
แล้วตอนนี้คือ ตัวของคนที่นอนติดเตียงเนี่ยทีมงานว่าเขาเป็นร่างทรงด้วย
ใช่ค่ะ
ร่างทรงอะไรอ่ะ
ของหลวงพ่อเด่นเขาบอกชื่อหลวงพ่อเด่น
อ่ะ พี่เคยเห็นเขาเขาลงทรงไหม
เมื่อก่อนนะเคยเห็นที่คนสูบยามากอะสามมวน
เขาสูบยาทิ้งสามมวน
ใช่ค่ะ
งงทุกคนสงสัยไหม พอลงทรงเนี่ย ต้องผิดศีลอย่างเดียวเลย น่าจะเป็นสิ่งศีลได้ไงวะ เอามาอย่างมุกทั้งนั้นเลย อ่ะพี่ลองพาผมเข้าไปหาเขาเลยเนี่ย อุ้ยตายห่าผอมเหมือนรังหุ้มกระดูก สวัสดีครับ อ่ะเขาแขนยกได้เนี่ย
ตกได้
อีกข้างหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้
อ่ะลองยกดิเนี่ยก็ยกได้เนี่ยเอาขายกได้ไหม เอาข้างนี้ อ้าวก็ยกได้อะพี่ พี่เขาก็ยกแข้งยกขาได้อะ
เป็นบางทีของเขาเลย
ฮะ
ธรรมดาเขาจะไม่นั่นเลยเขาจะไม่ยกแขนข้างนี้
ยายนั่งได้ไหมนั่งกับนั่งยกลุกนั่งได้ไหม
ได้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 
และช่วงหน้ากับครั้งแรกของหมอปลาที่ต้องปะทะกับร่างทรงวัย แปดสิบ ปี
ไหนลองเชิญพ่อเด่นมาลงนะเผื่อเดินได้
อย่าอย่าอย่า อย่าดีกว่า
เอา
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเตะดิ
เหตุการณ์จะจบลงอย่างไรติดตามชมช่วงหน้ากับคู่ซ่าปลาไพ